ลูกเขยมังกรบทที่ 685 พระสงฆ์ในไนท์คลับ ทางด้านศีลสามยังคงทำหน้าไม่สนใจอะไรทั้งนั้น เดิมทีเขาก็ไม่สนใจอยู่แล้วสุดท้ายแล้วใครจะได้ที่หนึ่งก็ไม่เกี่ยวข้องกับเขาสิ่งเดียวที่เขาหวังคือไปให้ไกลจากที่นี่ให้เร็วที่สุด จากนั้นออกไปด้านนอกไปใช้ชีวิตที่มีความสุข ได้ในเมื่อไม่มีใครมีปัญหาอะไรก็ตกลงตามนี้ฉันจะรายงานเรื่องนี้ไปที่องค์กร พวกเขาจะเป็นฝ่ายตัดสินใจขั้นสุดท้าย อู่จื่อโจวเงียบอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดต่อ ถ้าอย่างนั้นการคัดเลือกในวันนี้จบลงแค่นี้ ทุกคนผมขอตัวลากลับก่อน อู่จื่อโจวประสานมือเป็นกำปั้นให้กับทุกคน จากนั้นหมุนตัวเดินออกไป เมื่อกี้ถึงแม้เฉินเฟิงไม่ได้บีบบังคับให้จียุ่นสู้กับเขา แต่สีหน้าของจีอูฉางแทบจะไม่สามารถตรึงเอาไว้ได้แล้วในใจของทุกคนต่างก็รู้ดีจีอูฉางไม่กล้าต่อสู้กับเฉินเฟิง ดังนั้นจึงถอยหนีทว่าท่าทีของเฉินเฟิงก็ไม่ได้แข็งกระด้าง ไว้หน้าจีอูฉางเป็นอย่างดีเวลานี้เขาเองก็ไม่อยากอยู่ที่นี่อีกนานเท่าไหร่ เฉินเฟิงฉันนับถือนายมากความสามารถของนายแข็งแกร่งมากแต่ฉันก็ไม่มีวันยอมให้ทิ้งห่างจากนายเยอะ ฉันหวังว่าสักวันหนึ่งพวกเราจะสามารถสู้กันสักครั้ง เทียนอิงเงียบอยู่พักหนึ่งแล้วพูดกับเฉินเฟิง ฮ่าฮ่าพี่เทียนอิงพูดเกินไปแล้วถ้ามีโอกาสพวกเรามาประลองกันสักครั้ง สำหรับเทียนอิงเฉินเฟิงยังคงมีความรู้สึกดีๆเขารู้สึกว่าเทียนอิงเป็นจอมยุทธที่แท้จริง ได้ยินคำพูดของเฉินเฟิงใบหน้าของเทียนอิงมีรอยยิ้มเผยออกมา พยักหน้าจากนั้นชางโปประสานมือเป็นกำปั้นให้กับทุกคน พาเทียนอิงออกไปจากที่นี่ เมื่อเห็นทุกคนออกไปศีลสามที่แทบจะอดใจรอไม่ไหวเดินมาข้างๆเฉินเฟิงแล้วพูดขึ้น พี่ใหญ่ พวกเราไปเที่ยวเล่นกันเมื่อไหร่ดี มองดูศีลสามที่ไม่ได้เรื่องสีหน้าของฟางเจิ้งราวกับสีดินโคลน อยากที่จะตบกระบาลเขาสักที เรื่องนี้ น้องชายฉันยังมีเรื่องต้องจัดการนายกลับไปก่อนตอนเย็นฉันจะติดต่อไปหานายพวกเราไปดื่มกันสักหน่อย เฉินเฟิงยิ้มแล้วพูดกับศีลสาม เวลานี้อย่าพูดเลยว่าศีลสามดีใจแค่ไหน ความรู้สึกนี้ดีใจกว่าถูกหวยเสียอีก ปรมาจารย์ฟางเจิ้งพาศีลสามเดินออกไป ที่แห่งนี้เหลือแค่เฉินเฟิงเย่หนานเทียนกวนหนานเทียนสามคน เฉินเฟิงเมื่อกี้นายรับคำท้าของหวังอีเตา มันอันตรายเกินไปแล้ว คิ้วของเย่หนานเทียนขมวดเป็นปมสีหน้าเป็นกังวล ถูกต้องถึงแม้มือของหวังอีเตาจะขาดไปข้างหนึ่ง แต่ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อความสามารถในการต่อสู้ของเขา เขาบรรลุถึงระดับหัวจิ้งชั้นสุดระดับสูงสุด นายไม่มีโอกาสชนะแม้แต่น้อยอีกทั้งหวังอีเตาก็ไม่มีวันทำความผิดปัญญาอ่อนแบบนั้นด้วย กวนหนานเทียนถอนหายใจรู้สึกว่าการกระทำของเฉินเฟิงไม่เหมาะสมเล็กน้อย เฉินเฟิงคอยฟังอยู่ข้างๆก่อนหน้านี้เขาดูออกว่าศิษย์พี่และกวนหนานเทียนเป็นห่วงและหยุดพูด ทำให้เขารู้ว่ามีเรื่อง ศิษย์พี่ผู้อาวุโสกวนพวกคุณไม่ต้องเป็นกังวลที่ผมทำแบบนี้ผมมีเหตุผลหวังอีเตาและศิษย์พี่มีความแค้นต่อกัน เพื่อที่จะแก้แค้นเขาลงทุนลงแรงไปมาก แต่วันนี้ลูกศิษย์เพียงคนเดียวของเขากลับตายด้วยน้ำมือของผม เขาเกลียดแค้นผมเป็นอย่างมาในสถานการณ์แบบนี้ผมอันตรายมากศิษย์พี่และผู้อาวุโสกวนก็ไม่สามารถปกป้องผมทุกย่างก้าว ด้วยเหตุนี้ผมจึงบอกว่าท้าประลองในครึ่งปีหลังอีกทั้งผู้อาวุโสทั้งหลายต่างก็อยู่ ในสถานการณ์แบบนี้อันตรายของผมก็ลดน้อยลงไปมาก ถูกต้อง หลังจากเย่หนานเทียนและกวนหนานเทียนได้ยินคำอธิบายของเฉินเฟิง พวกเขาพยักหน้าจากท่าทีของหวังอีเตาเมื่อกี้ถ้าไม่ใช่เพราะปรมาจารย์ทั้งหลายและอู่จือโจวอยู่ เฉินเฟิงคงถูกฆ่าตายทันที ยังมีอีกนิดหน่อยที่ผมเลือกท้าประลองกับเขาเป็นเพราะอยากจะให้แรงกดดันกับตัวเอง ผมอยากอยู่ภายใต้แรงกดดันนี้ทำให้ภายในใจของผมไม่ต้องคิดเรื่องอื่น มุ่งมั่นตั้งใจพัฒนาแดนบูถ้าสามารถบรรลุได้เพราะเรื่องนี้ก็ถือเป็นเรื่องที่ดี อีกทั้งการแข่งขันระดับโลกในครั้งนี้ สิ่งที่น่าแปลกก็คือผู้แข็งแกร่งที่ซ่อนตัวเอาไว้ไม่มีแม้แต่คนเดียว สิ่งนี้ทำให้คอนอที่จะสงสัยไม่ได้จริงๆการแข่งขันในครั้งนี้มีเงื่อนงำผมมีลางสังหรณ์ว่าจะเกิดเรื่อง บนโลกต้องเกิดเรื่องใหญ่สักเรื่องแน่นอน บางทีอาจจะเกิดเรื่องวุ่นวายขึ้นได้ ถูกต้อง เฉินเฟิงได้รับข้อมูลจากอู่จื่อโจวจำนวนมาก หลังจากวิเคราะห์ข้อมูลเหล่านี้ ทำให้ทุกคนรู้สึกมีเมฆปกคลุมขึ้นมาทันที เฉินเฟิงในตอนนี้เป็นคนหนุ่มที่ควรค่าแก่การเป็นผู้แข็งแกร่ง แต่ว่าการได้ตำแหน่งนี้ไปแล้วไม่ได้ทำให้เขาดีใจในทางกลับกันกลับทำให้เขารู้สึกกดดันมากยิ่งขึ้น ยิ่งมีความสามารถก็ยิ่งต้องมีความรับผิดชอบเฉินเฟิงในวันข้างหน้าไม่สามารถทำตามอำเภอใจตนเองได้แล้ว เฉินเฟิงนายเองก็ไม่ต้องคิดมากกดดันเกินไปใจร้อนที่จะสำเร็จมีแต่จะทำให้ล้มเหลว ขอแค่ทำทุกอย่างแล้วไม่รู้สึกผิดกับใจตนเองก็พอแล้ว เฉินเฟิงส่งศิษย์พี่และกวนหนานเทียนไปที่พักก่อนที่จะกลับศิษย์พี่พูดเตือนด้วยความเป็นห่วง ศิษย์พี่วางใจเถอะครับ เฉินเฟิงพยักหน้าหมุนตัวเดินออกไป กวนหนานเทียนเคยพูดโลกของศิลปะการต่อสู้ในอนาคตอาจจะเปลี่ยนแล้วจริงๆฤดูร้อนอากาศร้อนมากแม้จะเป็นตอนกลางคืนอุณหภูมิก็ยังคงร้อนนอกจากอยู่ในบ้านที่มีเครื่องปรับอากาศเดินอยู่บนท้องถนนเหมือนเนื้อย่างที่กำลังเดินอยู่ แต่ว่าสำหรับผู้ชายส่วนมากฤดูร้อนเป็นฤดูที่ดีมาก เพราะในเวลานี้จะสามารถเห็นผู้หญิงแต่งตัวนุ่งสั้น เดินอยู่ตามท้องถนนกลายเป็นทิวทัศน์ที่งดงามของเมืองนี้ ว้าวนายดูผู้หญิงสวยๆคนนั้นสิสวยมากว้าวว้าวดูผู้หญิงขายาวคนนั้นสิต่อให้ใส่น้อยแค่ไหนกางเกงก็ไม่ใหญ่เท่ากางเกงชั้นในของฉัน ศีลสามเดินอยู่บนท้องถนนอย่างมีความสุข สาวสวยบนท้องถนนเขารู้สึกว่าตาของตนเองไม่พอมองดู เวลาไม่นานศีลสามวู่เหวินโปและเฉินเฟิงเดินออกมาจากภัตตาคาร แต่ละคนหน้าแดงระเรื่ออ หลังจากวู่เหวินโปเจอกับศีลสามดื่มไปไม่กี่แก้วรู้สึกว่าเจอกันช้าไปทางด้านเฉินเฟิงก็ดื่มไม่มากเท่าไหร่ เพียงแค่ชนแก้วกับพวกเขาพอเป็นพิธีเท่านั้น หลังจากกินข้าวเสร็จพวกเขาไม่ได้แยกย้ายวู่เหวินโปโทรศัพท์เรียกรถมาจากนั้นพาศีลสามและเฉินเฟิงไปไนท์คลับ CWA ที่ใหญ่ที่สุดในซีเหลียง CWA เป็นไนท์คลับชื่อดังของซีเหลียงและในประเทศหวา มีขนาดใหญ่ประมาณ10กว่าไร่ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์หรือว่าการตกแต่งภายในล้วนดีมาก พอตกกลางคืนที่นี่ก็คือสวรรค์ของคนหนุ่มสาว มีหนุ่มหล่อสาวสวยมากมายรวมตัวกันที่นี่แล้วเต้น แต่สิ่งที่พิเศษที่สุดของที่นี่คือสาวนั่งดริ้งสาวๆที่นี่สวยทุกคนผิวเนียนเหมือนน้ำอีกทั้งสาวสวยพวกนี้ยังมาจากทุกสารทิศทั่วโลก พื้นที่แตกต่างกันพูดได้ว่าเป็นแผนการดำเนินธุรกิจที่สำคัญที่สุดของไนท์คลับนี้ เดิมทีไนท์คลับแบบนี้จะมีการควบคุมตรวจสอบอย่างเคร่งครัด แต่ไนท์คลับกลับไม่เคยถูกตรวจสอบมาก่อน มีคนหน้าใหม่บางคนอยากมาหาเรื่องที่นี่ แต่เพราะเจ้าของที่อยู่เบื้องหลังกลายเป็นที่ชื่นชอบของทุกคน คนมากมายคาดเดาว่าเบื้องหลังของเขาต้องไม่ธรรมดา กลางคืนเวลาประมาณ 4 ทุ่มรถหรูคันหนึ่งจอดตรงหน้าประตูไนท์คลับ เฉินเฟิงวู่เหวินโปศีลสามเดินออกมาจากด้านใน เหวินโปสมแล้วที่นายเป็นคนที่รู้ใจของฉัน เป็นเพื่อนของฉัน ศีลสามมองดูไนท์คลับที่ตกแต่งหรูหรา ดีใจจนพูดจาสลับไปมาแล้ว ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดถูกใจ ด้วยนะคะ โปรดติดตามตอนต่อไปตอนที่ 686 แผนการมีการเปลี่ยนแปลง